ลังจากที่กกตแก๊งกวนตีน หรือพูดกันง่ายๆเขาบอกว่าคนใกล้ตายครับ ชื่อนายสมชัยพูดแบบนี้ มีความรู้สึกว่าได้เห็นพฤติกรรม สำหรับกกตท่านนี้เป็นอย่างมาก ที่ดูถูกพี่น้องประชาชนชาวเสื้อแดงครับพี่น้อง วันนี้ผมขอเลยครับผู้มีอำนาจทั้งหลาย ประเทศไทย ต้องอาศัยความสามัคคีในหมู่คณะ ประชาชนทุกคนครับ อย่าได้แบ่งชนชั้น อย่าได้แบ่งสีกันเลยครับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลาย เราคือประชาชน ผู้รักประชาธิปไตย เราคือคนเสื้อแดงที่รักษากฎหมายบ้านเมือง วันนี้ฝากบอกผู้มีอำนาจทั้งหลายว่า คนเสื้อแดงก็เป็นคนไทยใช่หรือเปล่าครับพี่น้อง เราชาวเสื้อแดงจงรักภักดี ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขอร้องเถอะ นะครับเราไม่ต้องการอะไร เราต้องการประชาธิปไตยเท่านั้นใช่หรือเปล่าครับ ขอเสียงชัยโยโห่ร้อง พี่น้องที่รักประชาธิปไตยดังๆว่าสู้หรือไม่สู้ สู้หรือไม่สู้ สู้หรือไม่สู้ครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับผมครับ